มาที่คุณบ๊วยดีกว่านะคะเมื่อวานนี้เรารายงานกันไปนะคะ
ครับ
เรื่องร้านไก่ทอดเดชา เมื่อวานนี้คุณบอกว่าน้ำมันยังขโมย
ผมแกล้งคุณเล่น
แต่คุณรู้ไหมไอ้ที่คุณแกล้งเนี่ย คุณบ๊วยเขาขึ้นมาพูดออกป้ายเลยนะ
ว่า
เหลือแต่น้ำมันทอดไก่อย่างอื่นหายหมด
ก็กระทะเมื่อวานก็เอาไป
อ๋อนั่นไงคงเจ็บใจมากๆแล้วค่ะ
ย่านลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร
ไม่เหลืออะไรให้ขโมยแล้วเป็นเสียงโวยของบ๊วยเชษฐวุฒิหลังจากคนร้ายย่องงัดร้านไก่ทอดเดชาย่านเกษตรนวมินทร์ที่ร่วมหุ้นกับเวียศุกลวัฒน์นะคะเป็นครั้งที่
ถูกคนร้ายงัดร้านเข้าไปขโมยทรัพย์สินเป็นครั้งที่ 3 ในรอบสัปดาห์เสียหายแล้วเกือบ 200,000 บาทถึงกับขึ้นป้ายบอกคนร้ายว่าเหลือแต่น้ำมัน จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบประตูเหล็กหน้าร้านถูกคนร้ายใช้ครีมตัดห่วงถือสายยูคล้องแม่กุญแจออก
3 กลางดึกของเมื่อวานที่ผ่านมา โดยคนร้ายนะคะฉกทรัพย์สินไปเป็นอุปกรณ์เครื่องครัว
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่สายตรวจพบว่ามีการตรวจเซ็นตู้แดงทุก
มูลค่าแล้วเกือบ
30 นาที
200,000 บาทค่ะ
โดยหลังจากนี้จะใช้
โดย
โอ้โ
แผนที่ตรวจ
ทางร้านเนี่ยไม่ได้ติด
ห
ตามจุดใกล้เคียง
ตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ก็เลยเปิดโอกาสให้คนร้ายก่อเหตุได้ง่ายและก็ย่ามใจก่อเหตุซ้ำถึง3 ครั้งในรอบสัปดาห์
นายเชษฐวุฒิเปิดเผยว่าพฤติกรรมที่ก่อเหตุ 3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ถือว่าไม่ธรรมดาคนร้ายคงต้องการทำลายธุรกิจเพราะจงใจขโมยแต่อุปกรณ์ทอดไก่
โดยตอนนี้ได้สั่งการให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบริเวณร้านเรียบร้อยแล้วและอีก2วันก็จะทำประตูรั้วให้แข็งแรงแน่นหนาขึ้นอีกค่ะ
นะครับทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดเหตุครั้งที่2เนี่ยนะครับก็ได้จ้างเด็กมาเฝ้าร้านแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเฝ้าร้านเนี่ยนะครับได้หายไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อ๋อ
ไม่กล้านอนที่ร้าน
เอ้า
นะฮะเจ้าตัวเลยบอกว่าตอนนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรจะให้คนร้ายขโมยแล้วล่ะก็ไอ้ที่น้องหญิงบอกอีกนะฮะคุณบ๊วยก็เลยขึ้นป้ายไว้เลยเหลือแต่น้ำมันทอดไก่แล้วพัดลมไม่เหลือแล้วอยากเอาอะไรไปอีกอย่าเอาอะไรไปอีกเลยขอร้องนะครับแต่ก็มีข่าวซุบซิบว่ามีปัญหาภายในร้านด้วยซึ่งคุณบ๊วยก็ยืนยันนะครับบอกไม่มีปัญหาอะไรเลยจะมีปัญหาก็ไอเนี่ยไอ้ขโมยคนนี้แหละนะฮะ
โอ้ยสงสารน่ะ200,000 กว่าบาทเครื่องครัวนี่คือเยอะมากเลยนะ
ก็ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแค่กระทะธรรมดาแต่คงเอาไปครบเซตน่ะแล้วตอนนี้เราจะทอดไก่ยังไงอะ
อ๋อ เนอะ ก็นี่ไงหัวขโมยเขาไปเปิดร้านไก่ทอดอ่ะ ไปเปิดอีกร้านหนึ่งเลยอ่ะ
ไก่ทอดขโมยเขามาชื่อร้านเนี่ยแข่งกับไก่ทอดเดชา
ไก่ทอด ชาเด เนอะเปลี่ยนไง น่าเกลียดจริงๆก็อ่ะติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เพิ่มรั้วรอบขอบชิดอะไรให้มันนั่นดีกว่าเพราะว่าใครจะรู้ว่าขโมยเนี่ยจะขโมยแม้กระทั่งเครื่องครัว